มื้อเช้า จังหันวัดในเนาะ มนต์ปู่ใหญ่ไว้แล้วล่ะ ปู่แอมปู่เรียบจะมาสันนำอยู่ เมื่อเราบ่พอตุอ่านเมื่อเราบ่ มันเป็นไปนอนไส ให้น้ำโสมหว่า เพิ่นสิมาหาดอกก็ต้องไปหาเพิ่นดอกเจ้า อื่นเด้อ ปู่ เพิ่นสิมาสันนำอยู่ ประตูอ่าน เพิ่นสิมาสันนำอยู่มื้อเช้า อากาศบ่ดีเพิ่นเลยบ่สบายปานใด ลูกชายติลูกสาวเพิ่นบ่มาติลูกสาวเพิ่น
ผู้วางยัง
บ่
มาบ่ได้
เนาะ ตามประเพณี สวดพระพุทธมนต์ มันตามประเพณีสิได้เพิ่นว่าเอาประโยชน์ให้มันได้ครับ สวดให้แล้วตาม สูตรที่สวดธรรมดานั่นล่ะ ทางงาน อันอวมงคลเกี่ยวกับอันจังซี่เพิ่นเรียกว่าสวดพระพุทธมนต์ แต่ว่าคันงานขึ้นบ้านงานแต่งงานงานเกี่ยวกับสิ่งปรารภสิ่งที่ดีๆเพิ่นเรียกว่าเจริญพระพุทธมนต์ ยามมนต์พระ เป็นเพื่อนแล้วก็ กับอัน ไอ้เพิ่นสิสันแนวมันแนวสันได้ที่มันเป็นนั่น มันมีหน่วยมีในมีหยังที่สิปลูกเกิดได้กัปปิยังกโรหิเพิ่นสิถามสมควรล่ะบ่ กัปปิยังพันเตเฮาก็ตอบก็ตัดเอาเล็บจิกคือหยังแล้วแต่มันขาดออกไปเพิ่นเรียกว่า กัปปิยะโวหาร คือคำพูดที่สมควร อันหมู่นี้ล่ะบ่เข้าใจบ่ได้เด้ คือจั่งอานิสงส์กฐินนั่นล่ะอานิสงส์กฐินเราได้ยินได้ฟังมาเบิด อันหนึ่งเพิ่นว่าหยังเกี่ยวกับ คณะโภชนะ คณะโภชนะนี่ขนาดว่าบ่โยมนี่ก็ยังบ่เข้าใจเด้ขนาดพระนี่ก็ยังบ่เข้าใจ ตีวินัยบ่แตกก็มี คณะโภชนะหมายถึงว่า นิมนต์พระนี่นะนิมนต์คันบ่แม่นอานิสงส์พรรษากับอานิสงส์กฐินต่อเนื่องกัน ไปฮอดเพ็ญเดือน4น่ะที่เพิ่นว่าอานิสงส์น่ะ แล้วมนต์เด้อขนาดนี้มนต์เบิดถึงไปสันเข้า บ่ได้เด้ มนต์เบิดวัดก็ไปสันได้ผู้เดียว นั่นล่ะเพิ่นก็เลยบ่ให้ว่าเพิ่นก็เลยให้ว่าไปสันภัตตาหารเช้าไปสัน เช้าสันเพล นี่ไป อันนั้นว่าทำไปบ่ให้เอ่ยชื่อเกี่ยวกับโภชนะทั้งห้าท่องได้อยู่บ่ลืมเด้อ เพิ่นให้ท่องตัวหลวงปู่เพิ่นให้ท่องแต่ก่อน ข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อ อันใดอันหนึ่งน่ะไปเพิ่นบ่ให้กล่าวถึงเด้ไปสันลาบเด้อไปสันนั่นน่ะบ่ได้ออกชื่อโภชนะ แม่นมนต์เบิดวัดก็ไปได้องค์เดียว คันไปนำกันเบิดก็ผิดอาบัติเบิดทุกองค์ทุกรูปอาบัติบ่แม่นธรรมดาเด้ เพิ่นอันเลยอัญญตระไว้ บ่แม่นนั่งสันร่วมวงตีเป็นวงดอกมันเขาเจ้าแปลผิดเบิด ตามหลักเกณฑ์มันเป็นจังซั่น อันนี้คือ หลักสูตรเลยเด้ บ่ได้เกี่ยวกับกิริยาที่ฉันว่าได้ไปเกี่ยวกับกิริยาที่โยมนิโยมมนต์เพิ่นอัญญตระไว้ อัญญตระไว้กาละสมโยกาละหมายถึงว่าเวลากาละเวลาหรือภาษาอังกฤษว่า time เวลามีความสำคัญแนวใดเวลา เพิ่นกำหนดไว้เบิดนั่นล่ะเวลาเท่านั้นเท่านี้เด้อสวดมนต์เวลาเท่านี้เด้อสันจังหันเวลาเท่านี้เด้อเบิดเวลา เวลาคนก็แบบเดียวกันเวลาคนเขาเจ้าให้ไว้นี่แค่100ปีของเฮา ให้ไว้100ปีนี่ผู้ฮอด100นี่ก็ยากยาก ผู้กาย100ไปก็มีเด้ ผู้บ่ฮอด100นี่มันหลายบ่มันเป็นจังซั่นเพิ่นกำหนดไว้จังซั่น ใช้ชีวิตสัตว์โลกใน ยุคภัททกัปเฮานี่ในพระพุทธเจ้านี่องค์ปัจจุบันนี่เพิ่นว่า100ปี เพิ่นว่า100ปีกำหนดเวลาว่าอันนี้ก็แบบเดียวกันเพิ่นกำหนดเวลากาละ การะบัดนี้การเฮ็ดการทำการะแปลว่าการงาน การงานคือเวลาเฮ็ดจีวรเวลาหยิบจีวรนี่หยังนั่นล่ะ นาวาภิโรหณสมโย นาวาคือไปน้ำน้ำไปน้ำอันนั้นไปน้ำเรือมันไปน้ำเรือน้ำเครื่องบินน้ำหยังก็ตามไปในยานยนต์มนต์สันเขาเด้อสันได้ดิ บ่เป็นหยังมันน่ะ หรือสมณภัตตสมโยนักบวชน้ำกันนิมนต์นิมนต์สันเขาได้กันหน่อยบ่เป็นหยัง แต่โยมไปเว้าดิบ่ได้เลย เป็นจังซั่นเด้นี่ต้องเข้าใจจังซี่เด้อ ข้อยไปได้ยิน ห้วย ระดับครูบาอาจารย์จั่งใดแม่เทศน์ข้อยภาวนาบ่ลงเลย เพิ่น คันสอนผิดมันก็สิผิดไป แม่นบ่ ตู้นง ตู้เสียงนง เพิ่นให้ท่องเบิด ตัวแต่ก่อน เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ตัวปู่ให้ท่องเด้ เพิ่นหัดยามมื้อทำวัตรสวดมนต์แล้ว ในพรรษาเพิ่นให้ท่องเด้ เพิ่นอ่านอธิบายฟังเบิดละเอียดเบิด ผู้ใดเฮ็ดก่อนหมู่ อธิกัมมิกะ แต่ละสิกขาบทละเอียดละออ บ่มีผู้ใดคือมันน่ะ ไปสืบเบิ่งในตำราในหยังก็แม่นเบิด เนี่ยบ่มีแนวเขียนได้ หลวงปู่เฮายังว่าคิดฮอดนะ คิดฮอด อันนี้คือกัน เพิ่นก็กล่าวถึงหลายอยู่นะ เณรเป็นเณรสมัยก่อน มีไผแหน่ ไผแหน่ เพิ่นเว้า ผู้ใดแหน่ขยัน ผู้ใดบ่ขยัน เพิ่นเว้าฟังเบิด เรื่องราวต่างๆ สันน้ำร้อนผู้ละโจกแล้ว กาแฟถุงบัก ยามมื้อแลงแล้ว 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่า ทุ่มกว่าก็สรงน้ำเพิ่น สรงน้ำแล้วก็ไปมาสันกาแฟผู้ละโจก แต่ก่อนบ่มีแนวสันหลายเด้ แล้วก็ถ้าทำวัตรบัดนี้ เพิ่นก็เว้านั่นเว้านี่สู่ฟังเด้ อันเนาะ เฉพาะนอกพรรษา แล้วในพรรษานี่ก็ หวย เอาจนฮอด 6 ทุ่ม ตี 1 ก็เลยเป็นคนนอนบ่ได้แต่เว็น ข้อยก็บ่เคยนอนแต่เว็นจักเทื่อ จักเฮ็ดหยังละ ก็แก๊กๆ อยู่หั่นล่ะ มันเป็นจั่งซั้นเด้ เพิ่นให้เรียนให้ศึกษาการนอน เพิ่นว่า ไปได้ยินคติของฝรั่งเขาเจ้าว่า ยังมีเวลานอนอีกมากในหลุมฝังศพ ว่าซั่น เขาเจ้าว่า เพราะว่าฝรั่งเขาฝังเด้ ฝังศพไว้ เอาไว้ถ้าเกิด เอาไว้ถ้าฟื้นขึ้นมาพร้อมพระเจ้าเปิดโลกเด้ เขาเจ้าก็นั่น จั่งสิมาเป็นอันนั้น อันนั้นใหม่ ความเชื่อของเขาเจ้า เขาเจ้าฝังนะ เป็นจั่งซั้นเด้ คู่มื้อนี่ก็เผาเบิดนั่นละ เพราะว่าเผามันสะอาด เผานี่ก็เหลือแต่กระดูก มันก็สะอาดกว่ากัน อันนั้นบ่มีหม่องเด้ คือคนจีน คนอินโดนีเซีย คนอันนั้น ลางหม่องนี่ โอ้ย หวยว่าเพิ่นบ่มีคนไปอยู่ อยู่ก่อนจนตาย จนมีหม่องฝัง จนบ่มีหม่องนะ ไปเอามาคู่มื้อเขาเจ้าก็เฮ็ดระบบเผา บ่ว่าสิเป็นศาสนาใดก็เผาเบิด เพราะว่ามันเก็บง่าย มันสะอาด มันบ่ทำอันตรายต่อไอ้มลพิษของโลกนะ ที่เขาเจ้าว่า ก็แม่นความอยู่ดอก ไปบางหม่องบ่มีฮอดควันเด้ ก็ไปเบิ่งเบิด เขาเจ้าเฮ็ดไว้ ไปหาเบิ่งหาเลาะเบิ่ง เปรียบเทียบกับบ้านเฮา เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด แล้วผู้มีความเชื่อก็ไปลอยอังคาร ไปลอยอังคาร ไปลอยน้ำ ให้อยู่นำน้ำ เพิ่นว่า ก็แล้วแต่สิเฮ็ดไป บ่ว่ากัน เป็นความเชื่อความอันนั้น แม่นเฮาบ่ลอยบ่หยังก็อย่า เพิ่นว่า ตั้งแต่พี้เด้ เพิ่นจำกัด เพิ่นอันนั้นไว้ตั้งแต่บ่ทันตายพู้นเด้ บ่เห็นบ่เพิ่นว่าไว้ อตีตังนานวากะเมยะ อันบทสวด เวลาคนตาย เวลาอิหยังนี่มีเบิด คันภาคกลางเขาเจ้าก็มีทำบุญ 3 วัน ทำบุญ 7 วัน 15 วัน 50 วัน 100 วันเด้ เขาเจ้าคิดฮอดพ่อแม่ เขาเจ้าก็ทำบุญ นิมนต์พระไปทำบุญ ถ้าผู้พอมีอันนั้นแน่ ผู้รวบรวมญาติพี่น้องได้แน่นี่ถือเป็นสำคัญ บทสวดก็สิแตกต่างกันจากบ้านเฮาเด้ บทสวดแตกต่างกัน แตกต่างกันจากบ้านเฮาเนี่ย ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เคยพาว่าเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ด บทสวดอีกบ่เกิน 10 ปี โลกมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว เป็น globalization เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเบิดเนี่ย สิคือกันเบิดบัดนี้ บ่ได้ก็ต้องท่องเด้ พระก็ได้ มันเป็นจั่งซั้น เพิ่นกำหนดมา คืออันนี้เขาเจ้ากำหนดมาแต่โดนแล้วล่ะ เคยเรียน เคยศึกษา เคยไปอยู่ภาคกลางกับครูดุล สมัยก่อนพุ้น เมืองราชบุรี กาญจนบุรี ยามแล้งยามหยังกับคิดไกลเนาะ ไปล่องเบิ่งในยุทธจักร เขาเจ้าเป็นจั่งใด ศึกษา ไปฮอดพุ้นแล้วจั่งเห็นผู้เพิ่นอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา มีความรู้ความสามารถเอาตัวรอดเข้าได้ในสังคม จั่งเห็นบุญคุณเพิ่นเด้ บางอย่างนี่เฮาบ่ทันเห็น เฮาอยู่บ้าน เฮาบ่ทันเห็น เฮาไปไกลๆ เพิ่นจั่งเห็น สวดมนต์แบบเดียวกัน สวดมนต์สังโยคอิหยังแหน่ เพิ่นสิมีเป็นความนิยมของเขาเจ้า ก็เลยมาดูดันว่าซั่นเด้ คือจั่งบทสวดนั่นธรรมนิยาม ธรรมนิยามคือนิยามของโลก ความหมายของนิยามของโลก เพิ่นเทศน์สอนพระ เทิงพระสงฆ์ เทิงประชาชนอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี สาวัตถียังวิหรติ เพิ่นสอนบ่มีหลายดอก อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มีอยู่สามอย่างหลักๆ นั่น สอนแล้วก็มี พอดีเทศน์จบแล้วก็บรรลุมรรคผลก็บ่แม่นน้อยๆ แม่นบ่ เป็นจั่งซั้น บัดนี้ก็มีบทหนึ่งอีก ยดา หเว ปาตุ ภวันติ ธัมมา อันพุทธอุทานคาถา อตีตัง นานวากะเมยะ อันบทสวดที่ให้คนฉุกคิด ว่าน่ะ ให้คนฉุกคิด ให้เป็นผู้มีราตรีเดียว เป็นผู้มีราตรีเดียวแบบใด คือกาว่าเบิดคืนนี้ไปเฮาต้องตายอะนะ ให้เป็นผู้มีราตรีเดียว พระภิกษุสามเณรนี่แบบเดียวกัน เพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดเป็นผู้มีราตรีเดียว คือบ่เห็นแต่การหลับการนอน การพักผ่อน ให้เอาประโยชน์ใส่แก่เจ้าของ เพิ่นว่า เป็นจั่งซั้น อตีตานานวานี่ก็แปลเบิ่งแน่ โอ้ย บ่แม่นนั่น นักธรรมเอกนี่บ่ได้อยู่ไกล นักธรรมเอกโท ตรีโทเอก นักธรรม ผู้ใดสอบนักธรรม สวดมนต์ได้ ได้โลด รู้จักความหมายก็ได้โลด มันสิอยู่ในนี่เบิด อันนี้คือหลักธรรม สวดไปนี่บ่แม่นสวดให้คนตายฟังเด้ สวดให้คนเป็นนี่ล่ะฟัง แต่ละบทละบาทบ่คนประมาทในบทสวดมนต์ มันมีบางสำนักเด้ คุมื้อนี้ฟังคักๆเด้ เบิ่งดีๆ เป็นห่วงอยู่เด้ บ่แม่นว่าบ่เป็นห่วง เป็นห่วงย้านไปเบิ่งไปนำเขาเจ้า มาแนวมันบ่ดีนี่ไปไวๆเด้คน แนวมันบ่ดี ศรัทธาเลื่อมใสนี่ พวกศรัทธาจริตทั้งหลาย พวกศรัทธา ผู้เว้าก็น่าศรัทธา ด่าคนก็น่าศรัทธาก็มีเด้ มันมีหลายอย่าง มีหลายอย่าง ทุกวันนี้มันแฮงนั่น เฮาต้องเบิ่งต้องเลือก มันคือจั่งน้ำท่วมนั่นล่ะ เห็นบ่ ยามน้ำท่วมแต่ก่อน บ้านเฮาเพิ่นมีน้ำสร้างอยู่หม่องใด น้ำท่วมน้ำสร้าง น้ำสร้างน่ะมันทางใต้น้ำสร้างน่ะมันเป็นน้ำสะอาด ก็คือว่าน้ำสร้างแหละ แต่ว่าน้ำท่วมลวดไปแล้ว เฮาก็ไปได้มุดตักเอาอยู่ในน้ำแม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะ เป็นจั่งซั้นเด้ น้ำท่วมมา อันนี้คือกัน พวกคู่มื้อนี่ข้อมูลข่าวสารคือนักเทศน์นักธรรมนี่หลายโพด จักผิดจักถูก เฮาบ่ได้เรียนบ่ได้ศึกษาทางนี้ คันมันน่ะก็สงสัยก็ถามเพิ่นไป บางที่บางอย่างนี่ไปเฮ็ดนำเขาเบิด นี่ก็ไปเฮ็ดนำเขานี่ก็ถือว่าเป็นบริวารเขาเด้ มันเป็นจั่งซั้น มันหลายอยู่ตั๊ว ลางหม่องน่ะงานศพนี่เบิดเป็นแสนสองแสนแม่นแล้ว แสนสองแสน แล้วบัดนี้เขาก็เอนมาใส่พระไปเด้ ซุกมาใส่พระนี่ล่ะ เปลืองนำพระนี่ล่ะ ที่จริงบ่แม่นดอก เป็นนำเขาเจ้าหั่นล่ะ บ่หาแต่สมัยที่ดอก สมัยเดี๋ยวนี้ก็มี บางบ้านนี่ ห้วย เว้าบ่ได้แล้ว เว้าบ่ได้ ตำเอี่ยว ตำเอี่ยวอยู่หั่นล่ะ พระสิสวดมนต์ก็ได้ บางบ้านก็ลงไป โอ้ย ครูบาย่างไป ครูบาแม่งถืกกินไว้เนาะ ข้อยสูบยา ข้อยก็ถืกกินเด้ เหลียวเบิ่งขวดเบียร์ขวดเหล้าเพียงหัวเข่านี่ เลาะๆ ตะกี้ว่า ซุมื้อนี้สิบ่มีดอก <coughs> มันเป็นจั่งซั้นเด้ มันเลยเปลืองนำอันนั้น บ่แม่นเปลืองนำครูบาเด้ ครูบาเด้ เพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่ได้หยัง อันเอามาเนี่ยซื่อหาหม่องด่า พระเณร พระเณร อันแม่ฮ้างนางหม้าย คนพิการ สังเกตเบิ่งเขาไปร้อง ไปลำ ไปล้อเลียน บ่ว่าสิเป็นตลกในหมอลำ บ่ว่าสิเป็นอิหยังว่าน่ะไป ล้อเลียนได้ซุมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในสังคม ผู้อื่นผู้มีครอบครัวมีอันนั้นสมบูรณ์ เขาบ่ล้อเลียนเด้ ล้อเลียนไปมันก็บ่หัวบ่ขำมันนะ ถ้าพระภิกษุสามเณรซุมื้อนี้น่ะแม่นโลด ไปเว้าไปมันมีคนหัวโลด มันเห็นนะ เห็น อันนี้ก็แบบเดียวกัน เฮาอย่าไปประมาทเด้ บางที่บางหม่องนี่เพิ่น โอ้ย เอาไปเผาเบิด 6-7 พันว่าซั่น คันแม่นแท้ คันแม่นของแท้ปานนี้สิไปเผาให้หยังนำหมู่ เอาไปมันก็ได้เสียได้จ่ายคือเก่า คันสิเว้าจั่งซั้นก็นั่นเฮ็ดเอาเองโลด มันต้องมี มันว่ามันต้องมี คนเด้ บ่แม่นสัตว์เด้ ขนาดหมาตายคุมื้อนี่เขารถชนหมารถอันนั้น พวกฮักหมาฮักแมวนี่บ่ได้เด้ สิไปอันนั้น บ่คือเก่า ต้องไปเมี้ยนศพเมี้ยนคาบมันตั๊ว คือจั่งเขาว่า โลกมันเปลี่ยนไปเด้ แต่ก่อนนี่คันว่า อันหมู่นี้น่ะบ่เป็นหยังแต่เดี๋ยวนี้น่ะโอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวโลดแหล้วผู้ใดไปเฮ็ดเข้าไป ผู้ใดบ่ดังบ่มีคนรู้จักในโลกบ่มีรู้จักในนั่นอยากรู้จักก็ลองเฮ็ดเบิ่งแหน่โคคอน คนบ่มีหยังล่ะนี่ ไปซื้อโทรศัพท์มาก็สมัคร บัญชี Facebook แล้วก็ไปขันข้อหมาขึ้นใส่ต้นนั่นคือจังสมัยก่อนนั่นคือเอาเพิ่น ไปสิไปอบไปหยังกันแต่ก่อน ถ่ายลงแล้วแหมบ่พอข้าวแล้วคนรู้จักเบิดประเทศเบิดโลกซ้ำเขานำพ้อโตโลดแหละเป็นจังซั่นเด้ แต่กี้บ่เป็นหยัง คุมื้อนี้ความเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนไวไวเด้เปลี่ยนไวเฮาเฮ็ดใดเฮาจังสิอยู่นำเขาได้บัดนี้ สิอยู่นำเขาได้ในมีความสุขมีความสุขความเจริญในชีวิตบอกลูกบอกหลานก็ฮู้เฮาก็เฮ็ดเอาแล้วประพฤติปฏิบัติเอา นะเพิ่นว่ามันจะสิไปนั่นเด้ บางที่ก็โอ้สลดสังเวชสลดสังเวชนำเขาเจ้าเด้ คือจังคุมื้อนี่มีความขัดแย้งกันมีความขัดแย้งกัน ควรสิให้เกิดสงครามมันสิมีอยู่4เพิ่นว่ามีอยู่4อย่าง 1แย่งอันถิ่นที่อยู่ แย่งถิ่นที่อยู่2แย่งคู่สวัสดิ์3แย่งอำนาจการปกครอง ถิ่นที่อยู่อิหยังอีกอันหนึ่งมีอยู่4อย่างนั่นล่ะถิ่นที่อยู่เนี่ย คือจังหม่องอยู่หม่องเซานี่ล่ะหม่องอยู่หม่องเซาก็เป็นว่าเฮือนแปลว่าเป็นเฮือนเป็นนาเป็นหยังก็ตามเป็นทรัพย์สินของเจ้าของนะ แย่งกันฆ่ากัน นะ ระดับชาวบ้านระดับหมู่บ้านเฮาก็ ในระดับอันนั้นก็ เป็น ครอบครัวนะไปตรงเป็นครอบครัว ญาติพี่น้องได้ผัวได้เมียไปแล้วก็ฟังความแต่ละข้างละข้างก็เอาละบัดนี้บาทนึงบักจกนึงเสียมนึงบ่ยอมกัน เมื่อบ่ยอมกันก็เป็นเรื่องเป็นราวเบิ่งหน้ากันบ่ได้ อันนี้ก็คือความโลภความโลภความอยากได้ว่าซั่นไปเพิ่นว่าก็อย่าให้มันมีเพราะว่ามันเบิ่ง มันกันตัดญาติขาดมิตรกันย้อนเรื่องหมู่นี้มันก็คือจังนั้นนะบ่เกิน100ปีตายหนีจากกันเบิดล่ะจักของไผดอกบ่มีดอกเฮาจะเป็นนั่นหลายเพิ่นว่า อันหมู่นี้ล่ะมันมีมาก่อนน่ะเด้ แย่งคู่สวัสดิ์คือกันแย่งคู่สวัสดิ์บ่เห็นบ่เดือน8เดือน9สมัยก่อนกัดกันห้องแต่ละหม่องละที่จนจักไล่ แย่งกันญาติกันมันน่ะไปตัวใดพอใจก็ไปตัวใดบ่พอใจมันก็บ่ให้มันกัดคือกัน เป็นจังซั่น สมัยก่อนแต่สมัยเดี๋ยวนี้มันมีคู่ย่ามบาดนี่โอ้ยมันก็ไป จังว่าฝนตกต้องบ่ตกต้องตามฤดูกาลยังเปลี่ยนไปเบิดเป็นจังซั่น <coughs> แย่งคู่สวัสดิ์แย่งอำนาจการปกครองแบบเดียวกันญาติกัน เจ้าบ่ดีคอยดีขึ้นมาเปลี่ยนกัน แย่งกันฆ่ากัน ชิงกันจ้ะมันเป็นจังซั่น มีอยู่ส่ำนี้ล่ะสาเหตุที่มันเกิดสงครามเกิดความบ่เข้าใจกันความโลภความโกรธความหลง เอามาประกอบกันเลยอยู่ในเหตุอันนี้เบิดเป็นจังซั่นเด้ เพิ่นว่าไว้ในตำราเพิ่น แย่งกัน เพราะฉะนั้นเฮาก็อย่าให้มันเป็น ได้ยินได้ฟังเพิ่นแล้วก็เห็นเพิ่น คือจั่งในระดับประเทศก็เดือดร้อนวุ่นวายกันถือหางกันละบัดนี้ ที่จริงอันเป็นก็เป็นพี่เป็นน้องกัน ในระหว่างก็เปรียบเทียบคือเฮาดู หน้าแดนเดียวกันใกล้กัน แม่นจั่งใดมันก็ยกหนีจากกันบ่ได้อยู่แล้ว สิไปฆ่าไปแกล้งไปเบิ่งหน้ากันบ่ได้เฮ็ดอิหยัง เพิ่นว่าไว้ว่าซั่นไป ผู้เพิ่นฉลาด ผู้เพิ่นนั่น ข้อยก็ฟังเบิ่งอยู่ก็คือเด้ คือเฮือนใกล้กันนี่ล่ะ เฮือนใกล้กัน กล้องวงจรปิดราคาแพงๆ นี่ก็บ่สู้พี่น้องอยู่เฮือนใกล้กัน ที่มีอันนั้น เบิ่งเฮือนข้อยแหน่เด้อ ข้อยสิไปหั่นไปนี่ เบิ่งให้กันได้ บ่เป็นหยัง คุมื้อนี้บ่แล้ว ติดกล้องวงจรปิด ใส่แล้วก็เอาละบาดนี่ ถือเอกสิทธิ์ของไผของมัน บ่เป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นซั่นเด้ ในระดับประเทศก็เอาละบัดนี้ คนนั่นคนนี่ไปเป็นเรื่องเป็นราวกัน ที่จริงทหารเขาเจ้าอยู่นำกัน ลาดตระเวนนำกัน แล้วมากินข้าวนำกัน เซยอยู่ เหตุมันก็เพราะคนแย่งกันนี่แหละ แย่งอำนาจกัน เพื่อสิให้มันกระทบกระเทือนกัน เพื่อสิได้เอางบประมาณออกมา พิจารณาเบิ่งคักนะ จั่งว่าบางคนก็เป็นนั่นเด้บัดนี้ ข้อยก็บ่สลดสังเวชนำดอก สลดสังเวชนำพระภิกษุสงฆ์บางองค์บางรูปบางท่านนี่ก็พูดไปเว้าไปก็คล้ายๆว่าส่งเสริมในการฆ่า วันนี้ข้อยเพิ่นมองไปถึงขนาดนั้น อันนี้คือกัน เฮาก็บ่ เฮาอยู่ไกลซื่อเด้ บ่ได้หอบลูกหอบเต้าแล่นหนีคือเขาเจ้า ปกติเขาเจ้าก็ไปมาหาสู่กันนั่นอยู่หั่น มีพี่น้องอยู่ทางพุ้นอยู่ เขาเจ้าก็ไปมาหาสู่กินข้าวปุ้นกินหยังยามบุญก็ไปมาหาสู่กัน ก็บ่เป็นหยังอะนะ ก็คือฝั่งลาวฝั่งไทยนี่ล่ะ ขี่เฮือข้ามไปก็ได้ ซุมอยู่ใกล้ แต่เฮาบ่มีพาสปอร์ต บ่มีอันนั้น คนต่างถิ่นนี่บ่ได้เด้ เขาเจ้าบ่อนุญาต มันเป็นจั่งซั้น อันนี้เฮือนใกล้กันแบบเดียวกัน อันนี้เว้าพื้นเรื่องที่มันสิขัดแย้งกัน เกิดจากความอันนี้ล่ะ ความโลภ ความโกรธ ความหลงนี่ล่ะ อย่าให้มันมี อย่าให้มันมี ให้มันเคารพกันนะ ผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ ผู้น้อยก็เป็นผู้น้อย มันสิได้เด้ ผู้ใหญ่ก็เป็นเนติแบบอย่างให้เขานะ สมาทานศีล เข้าวัดเข้าวา ทำกิจประโยชน์ ทำกิจของเจ้าของให้มันได้ มันก็สิอยู่นำกันด้วยความสุขสงบไปแล้ว ก็จั่งซี้ล่ะนี่ คันมองบ่มอง ลางหม่องลางที่นั่น ได้ยินเขาเจ้าว่าดอก ได้ยินพระก็เว้า โยมก็ว่า คันเงิน ธ.ก.ส. บ่ได้หลายแน่ เงินประกันชีวิตบ่หลายแน่ เต็นท์บ่หลาย โต๊ะบ่หลายแน่ บ่มาเด้คน บางหม่องนี่ โอ้ย ได้เชิญ ได้ออกบัตรเชิญ โอ้ย มันก็บ่แม่นแนวนั้นซั่นดอก ไทบ้านบ่มีเด้ซั่นดอก เว้ากับเขาเจ้าว่า ไทบ้านไปเที่ยวไปซอยกันดีตั๊วซั่นดอก มีข้าวสารอาหารแห้ง มีหยังก็ไปซอยเหลือกัน บ่แม่นไปกินนำกัน หม่องบ่มีก็บ่นั่นดอก เฮ็ดเป็นประเพณีสืบไว้ อันหมู่นี้ล่ะ เฮาสิได้มานั่งมาร่วมกัน มานั่งมาร่วมกันมานั่นเสียสละเวลาส่ำนี้แหละได้ยินได้ฟังส่ำนี้ก็บ่สิบ่ดีแน่จักหน่อยอยู่บ่ผู้ลางคนโอ้ยฟังสวดมนต์ก็สวดได้แล้วก็มันก็แม่นอยู่แต่นี่เฮาปรารภถึงคนตายเด้ เฮามามีคุณูปการต่อกัน ก็เลยได้ยินได้ฟัง คันมากะโลบ่ดังเขาก็บ่เว้าดอกมันนี่มากะโลดังเลยเว้า เนาะมันสิเด้อครับหิวข้าวแล้วยายมุ่น 2 ทุ่มเลยเด้โอ้ห่วยบ่เท่าบ่ทันพอทุ่มไป รับพรนะบัดเด้อ รับพรรับพร มื้อเช้าก็พุ่นละไปจังหันวัดโพวัดธาตุพุ่นละผู้สิลงมาอยู่ มันก็สิจักองค์บุดิ อาจารย์ยันว่าเลย นับ หลายอยู่ดอกติวัดทงก็ม่วนมาเบิดตัว <coughs> เอา รับพรเด้อหดน้ำมนต์ก็แล้วนั่นแหละจังเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกัน มันคือเด็กเด้กูมื้อ ที่จริงก็เพิ่นเด็กดอกคันแม่นย่ำดำหน้า <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตัง